I don't shy because I know how I look for 3 months ago. 19 kilo more. So why I can't show me? Up to me. I not feel ashamed. If you think I'm fat, I'm still fat, but you should see me 3 months ago. I don't show me that. Okay.
แกบอกว่าผมไม่ได้อายครับ ผมอ้วนก็คือผมอ้วนแต่น้ำหนักผมลงมา19กิโลผม proud
But I will lose more.
เออ ผมไม่อาย แต่ผมจะ lose more ใครที่มาคอมเมนต์ผม เออ ผมไม่ได้แคร์ นะครับ
Yeah, you don't have to say I'm still fat because I know I'm that fat, but I don't care
ใช่แล้วก็
because I know how I look before.
อืม แล้วก็แกไม่ได้โกรธที่บอกว่ามาบอกว่าแกอ้วน
And I lose more now.
แต่แกรู้ดีว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้แกลดลงมา แก proud ที่แกลดลงมาได้ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเออผู้ใดอยากลดหุ่นกัน <laughs> กินโกโก้เด้อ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 โกโก้เด้อเด้อ
Okay.
ผู้ใดอยากลดหุ่นก็กินโกโก้เด้อค่ะ